หน้าน้ำด้วยแล้วก็ฝนตกด้วย
ครับผม
แล้วดูสารลูกแต่งตัวอะไรมาดูสิเนี่ย
โอ้อีนี่อีนี่
อีคนไหนพี่
อีนี่อีนี่อีนี่แขกอีนี่แขก
โอ้อี นี่แขกใช่ไหมครับพีกันไปแล้วสูไม้รีดอย
ชาย โอ้โห
110 บาทไป120 บาทมา
ไม่ใช่แค่ไข่ทั่ว
ของแกเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นโตโผเป็นโตโผ
เป็นตัวโผของอะไรพี่
ลี่เก
เป็นลิเก
ครับผม
แสดงว่านี่เอาลิเกมา
ครับ
วันนี้ผมดูนะสารลูกของผมที่แต่งตัวมานี้นะฮะไม่ใช่ศาลพระภูมิเคลื่อนที่นะฮะ
นี่เอางี้ได้ไหม
ครับ
ใครว่างๆนะช่วยเปรี้ยงรองเท้าข้างซ้ายมาให้หน่อย
เพราะว่าข้างขวาผมได้แล้วเมื่อคืนนี้นะฮะทุย
ครับ
ไม่ใช่ขนาดนั้นพี่วันนี้นะครับวันนี้ผมมีวงดนตรีลูกทุ่ง
ครับ ครับ
เคยดูรายการชิงช้าสวรรค์ไหม
เคยครับ
วันนี้ผมเอารายการชิงช้าสวรรค์มาที่จังหวัดนครสวรรค์
โอ้โห
มากันทั้งคณะเลยพี่
อลังการ
โอ้โหอลังการงานสร้างเลยแล้ววันนี้ผมมีลิเกมาใช่ไหม
ครับ ครับ
แสดงว่าจะมาสู้กันหรือไง
นี่ ใช่จะมาสู้กันโอ้โห
อ๋อจะ
ช่วยปิดไฟไอ้สองดวงนี่ได้ไหมเนี่ย
ช่วยเบาๆไฟหน่อยได้ไหมฮะตอนนี้แขกผมแสบตาแล้วนะฮะ
ครับนี่เห็นรถบัสที่จอดตรงนั้นไหมครับเนี่ย
เอาเห็นหมอมองทางด้านซ้ายมือนะขวามือของท่านผู้มีเกียรตินะฮะด้านหน้านี้นะฮะทำไมฮะ
ครับ ครับ คณะลิเกผม
มาเป็นคันรถบัสเลยนะฮะ
โอ้ครับครับ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยลิเกมากันเยอะนะวันนี้แล้วลูกทุ่งผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะให้พบกับวงดนตรีลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดชลบุรีแต่ว่าวันนี้เราเป็นตัวแทนเนาะ
ครับ ใช่
ภาค2ภาค 4 11 แล้วก็
ครับ ครับ 12เอ้ยทีนี้
ทำไมพี่
ถ้าประชันกันระหว่างลูกทุ่งกับลิเกเนี่ยมันต้องมีกรรมการสิว่า
เอาพี่เชิญกรรมการมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับเชิญกรรมการมาด้วยนี่รู้จักไหม ครูเทียมรู้จักไหม
โอ้โหครูเทียมมาด้วยวันนี้ฮะใครรู้จักครูเทียมไหมฮะวันนี้ครูเทียมมาด้วย
โอ้โห เอาถ้ารู้จักยกมือหน่อยสิ
โอ้โหรายการชิงช้าสวรรค์เขาดังมากเลยรู้จักอยู่
โอ้โหรู้จักอยู่คน